น้องเพลงคนเดิมค่ะ ก็ วันนี้น้องเพลงจะมาร้องฉ่อยค่ะ เป็นการทักทายค่ะ ฉ่อยการทักทายเด็กรุ่นใหม่ก็ร้องเป็นเหมือนกันค่ะ วันนี้จะมาร้องนะคะ คอมเมนต์ด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เอ้ย สวัสดีจ้า คุณยายจ๋า ยายไปไหนมาเราจ้าคุณยาย ยายมาจากข้างหลัง ยายจะไปข้างหน้า ยายยังไม่รู้ว่ายายจะไปไหน อยากรู้ว่ายายมากับใครกัน ก็มากันหมดบ้านนั่นแหละไอ้หลานชาย หมดบ้านที่ไหนเห็นยายคนเดียว ก็ทั้งบ้านมียายคนเดียวนั่นแหละไอ้หลานชาย โอ้ย ยายนี่ดูแต่งตึงดังหน้าตา อยากจะรู้ว่ายายอายุเท่าไร โอ้ยอายุยังไม่เท่าไรเอง แต่ถ้าคนกันเองยายลดให้ได้ อายุนั้นไม่ใช่ผักปลายายจะได้มาลดราคาให้ หูตาเป็นยังไงบ้าง มันฝ้ามันฟางบ้างไหมยาย โอ้ยยายไม่ไหวแค่แหละไอ้ที่ยายนั่งอยู่รังสิตมองไม่เห็นเชียงราย น้องเอ๋ยพวงอยากทราบเล่นคนแก่สักป้าบมันจะบาปไหม อะไรกันเคียงเอะอะ ดูเหมือนใครจะโดนอะไรอะ เห็นว่าอยู่คนเดียวก็คงจะเหงา ยายไม่มีลูกเต่าเลยหรือคุณยาย อ๋อมีลูกชายสองคนพี่น้อง อีกคนอยู่ระยองอีกคนน้องอยู่เชียงใหม่อีกคนพี่อยู่ระยองอีกคนน้องอยู่เชียงใหม่ลำบากใจจริงๆไอ้หนูยายไม่รู้ว่าจะไปอยู่กับลูกคนไหน อีกคนก็จะให้ไปอยู่ระยอง อีกคนหนึ่งขอร้องให้ไปอยู่เชียงใหม่น่าอิจฉาที่ลูกแยกกันดูแล โอ้ยไอ้ทิศแกก็ยังไม่เข้าใจ ไอ้คนอยู่เชียงใหม่จะให้ไปอยู่ระยอง ไอ้คนที่อยู่ระยองจะให้ไปอยู่เชียงใหม่อ่ะ
เอชาชา
เอชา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 หน่อยแน่
ชาชาหน่อยแน่
เอ้ยขอบคุณค่ะ